คืนนี้นะคะจะมาเตรียมหมักปีกไก่เอาไว้สำหรับทำพรุ่งนี้นะคะมีกระเทียมจะใช้แค่กลีบเดียวนะเพราะว่าอยากได้แค่กลิ่นจางๆนะคะ แล้วก็มีลูกผักชีจะใช้เยอะหน่อย จีโน่ออกไม่ได้ลูก แล้วก็มีพริกไทยดำนะคะใส่อีกสักนิดนึง ดึกแล้วออกไม่ได้แล้ว นี่เป็นปีกไก่นะคะมีปีกกลางปีกบนแล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนคอนะติดมากับซี่โครงมันขายมาแพ็คเดียวกันนะคะมันยัดมาข้างล่างมองไม่เห็นนะมีแต่ปีกอยู่ข้างบนคิดว่าเป็นปีกหมดเลย เครื่องที่เราตำเอาไว้ แต่ไม่เป็นไรกุ๊กไก่ชอบกินอยู่นะ ปาปริก้านะคะ และที่ขาดไม่ได้พริกป่นของไทยเรา ซอสเห็ดหอมซอสปรุงรส น้ำมันงานะคะเพิ่มความหอม คลุกเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้1 คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเนาะ สวัสดีจ้าทุกคนเช้าแล้วนะคะเราก็มาเข้าครัวกันวันนี้มีหลายอย่างให้ทำเลยนะ ตรงนี้นะคะคือเห็ดผึ้งหวานนะที่มีอยู่ในช่องแช่แข็งดูนะคะทุกคน ปี 2019 เป็นเห็ดผึ้งหวานที่ เตรียมสำหรับทอดนะคะจำได้ไหมเอาแช่ช่องแข็งเอาไว้ จุ่มนมคลุกแป้ง2ชนิดนะคะแต่ว่ามันไม่ work นะวิธีเนี้ยเพื่อนพี่มิกเป็นคนแนะนำมานะ รู้สึกว่า มันไม่อร่อยเหมือนเห็ดผึ้งสดที่เอามาทอดเนาะ นี่กำลังเป็นน้ำแข็งใส่ไปเลย เอามาปั่น เห็ดผึ้งหวานปั่นของเราได้แล้วคราวนี้ก็เป็นมันฝรั่งนึ่งนะคะ ก็จะมายีให้มันเข้ากัน ยีพอเข้ากันนะคะใส่พาร์เมซานชีสขูดลงไป ใครใส่มากใส่น้อยตามใจชอบใส่มากยิ่งอร่อย และเกลือ อย่าใส่มากนะพาร์เมซานชีสมันก็มีรสเค็มมันอยู่แล้วนะคะ พาสลีย์สับ อันนี้เป็นพาสลีย์แช่แข็งนะใบมันก็จะคล้ำๆหน่อยกระเทียมสับ ไข่1ฟอง แล้วก็ ขยำให้เข้ากัน ถาดอลูมิเนียมนะคะกับกระดาษไขชุบน้ำ โรยน้ำมันลงไปข้างล่างบางๆล้างมือแล้วนะ ล้างจนมือเปื่อยแล้วเนี่ยเวลาทำครัวเนี่ย แม่ครัวทั้งหลายรู้ดีนะคะจับอะไรอย่างหนึ่งก็ต้องล้าง เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปความจริงอ่ะต้องปั้นเป็นแบบก้อนแบนๆนะ แล้วก็เรียงเรียงกันหรือไม่ก็เอาไปจี่ในกระทะนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาขนาดนั้นก็จะเกลี่ยให้มันเป็นแผ่นบางๆ ได้มาแล้วนะเบอร์เกอร์เห็ดของเราเป็นเบอร์เกอร์แผ่นยักษ์มากคราวนี้ก็มาโรยน้ำมันมะกอกบางๆข้างบนนะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลย ระหว่างรอเห็ดสุกนะคะเราก็จะมาเรียงเนื้อที่เราหมักไว้เมื่อคืนมีปีกไก่หมักแบบเผ็ดแล้วนะก็มีซี่โครงหมู หมักเกลือธรรมดาด้วยนะคะ เดี๋ยวซี่โครงลงก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ เลอะพวกซอสเนาะ ใครเนี่ยใครมาถูขามาม่าคะ ใครคะ หนูชื่ออะไร หนูชื่อวันนี้ค่ะ อาหารมีครบหมดนะคะเลือกกินได้เลยค่ะ เหมือนนางจะต้องการความรัก ทุกคนทุกคน เห็ดเสร็จแล้วเบอร์เกอร์เห็ดแผ่นยักษ์นะคะ คราวนี้ก็จะเอาเนื้อย่างของเราใส่เตาอบ น้ำตรงนี้เดือดแล้วกูก็ทำขนมฟักทองด้วยนะ ไม่ได้ทำคลิปอะไรเพราะว่ามีอยู่ในช่องแช่แข็งนะคะ ขนมฟักทองของเราสุกแล้ว ไปร้อน อุ้ยน่ากินมากทุกคนใส่ฟักทองเยอะมากมีความเหมือนเม่นเลยอะดูดิ มาชิมกัน มันน่ากินมากเลยทุกคน หลงหลงแล้วปอก โอ้ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เอาออกมากลับด้านนะคะ ดูใกล้ๆสิทุกคนมันน่ากินไหม มันน่ากินมากเลย ไก่นี่มันจะสุกก่อนเนาะ แต่ก็พอๆกันนะเพราะว่าซี่โครงนี่ชิ้นมันไม่หนานะคะ น่ากินมากเลยทุกคน ย่างในเตาอบ กล่องนี้นะคะ แบ่งไว้ให้น้องชายพี่มิกนะ เดี๋ยวจะเติมอีกนะคะ เพิ่งเอารอบที่2ใส่ลงไป ตอนนี้เราจะมาชำแหละเบอร์เกอร์เห็ดนะคะ <laughs> เรียกเบอร์เกอร์ไม่ได้อะเห็ดอบแผ่นยักษ์นี่ เดี๋ยวก็จะแบ่งใส่กล่องด้วย ตัดเป็นชิ้นยังไงถึงจะน่ากิน ชิ้นเล็กๆพอคำดีไหม เหมือนพิซซ่าเลยอะเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่กล่อง เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าน่ากินขนาดไหน ด้านล่างก็จะเกรียมไม่เท่าด้านบนนะ แต่ก็เกรียมนะคะ เพราะว่าวิธีการอบของเราเนี่ย เราอบให้ก้นถาดตัวนี้ติดกับถาดที่เตาอบ ด้านล่างมันก็จะเกรียมด้วย ฉีกดูฉีกดูชิมอีกแล้วอร่อยแบบไม่ยอตัวเองอะทุกคน โอ้ยล็อตที่2เสร็จหมดแล้วนะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยอะดูสิทุกคนย่างในเตาอบนะคะ ไม่แพ้ย่างบนตะแกรงเตาถ่านเลยนะ น่ากินมากเนี่ยของโปรดเลยอะชอบแทะ มันมีไอ้นี่เนาะคอมันอะปิดได้ไหมเนี่ยหนึ่งกล่อง อันนี้เป็นลาซานญ่านะคะ แล้วก็เห็ด เรียบร้อยแล้ว ขอชิมหน่อยหิวมาก ยังไม่มีใครมาเลยทั้งพี่ทั้งน้อง นี่ <laughs> เนื้อนุ่มมากทุกคน เวลากุ๊กไก่ทำปิ้งย่างแบบนี้นะคะ ในเตาอบอะใช้ไฟแรงสุดเลยนะ ประมาณ 240-250 องศาเซลเซียสนะ เรื่องเวลาไม่ต้องถามนะ ต้องกะเอา ต้องดูสีตอนมันเปลี่ยนสีอะเนาะขนาดเย็นแล้วนะ นุ่มมากอะใช้ไฟแรง แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ อยากชิมไก่ยังเลยอ่ะ เอามาเป่าดีกว่าเฮ้ยอร่อยมาก ร้อน อ้าว คุณ ชอบกินคอไก่ที่สุดเลยอ่ะ ร้อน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 นิ้วนิ้วนิ้ว อร่อยจริงอ่ะหมักแบบนี้อร่อยมากทุกคน ใครตามสูตรนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้นะคะวันที่อัดคลิปเนี้ยเป็นวันเสาร์ บางเสาร์เนี่ยพี่มิกก็ทำงานนะบางเสาร์ก็ไม่ทำงาน แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากมีรายได้เพิ่มก็ทำ ถ้าแบบ ขี้เกียจวันไหนก็ไม่ทำ <laughs> แล้วความจริงอ่ะ วันนี้ เรานัดพ่อกับแม่จะมากินข้าวที่นี่ครอบครัวเหมือนเดิมเนาะ ขาดน้ำหวานเพราะน้ำหวานอยู่ไทย แต่พอดีอ่ะเมื่อวานนี้ แม่ไม่สบาย อร่อย แม่เจ็บคอไอปวดเนื้อปวดตัว เราก็เลยต้องระงับ ไว้ก่อน
Ciao. Eccolo.
เดียโก้เนี่ยนี่บอนนี่โหตกใจหมดเลยใช่ไหมวิ่งวิ่งโอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง
Vieni, vieni, no. Vai. Grazie. Ringrazio tutti quanti.
Niente, ciao Diego.
Vai, ciao. Ciao, ciao. Sì, te la saluto, ma
Grazie.
dice, ringraziarti.
L'hai visto la Bonnie?
Aveva paura. Ha visto arrivare una macchina, questa si è impaurita.
Sì. บอนนี่กำลังจะเข้าบ้านได้ยินเสียงออดเท่านั้นแหละวิ่ง
Io mangio, eh.
ตามตั้งขึ้นบนเลยบอนนี่
Bonnie!
ย่านี่
Bonnie!
กินที่ไรก็ tutte le volte
Buono. Come stai?
น่าสงสารน่าสงสาร
Mm? Ci stai qua stanotte? Eh? Amore, piccina, piccina, bambina.
เมื่อคืนร้องหาพี่หวาน
Dai, poverino, vedi un buon stai. Sì.
ไปนอนบนเตียงพี่หวาน
Mm. Ah.
นุ่มไหม
Mm?
นุ่มไหม La ciccia è morbida.
Allora, che buono, si stacca per via. È buona.
ลืมบอกทุกคนไปว่า
È buono.
ปีกไก่เผ็ดแบบนี้นะคะ ยังไม่เคยหมักแบบนี้นะ เมื่อก่อนทำก็แบบทำแบบชาวอิตาเลียนนะคะ ใส่เครื่องเทศอิตาเลียนใส่พริกป่นธรรมดา ครั้งนี้ลองทำแบบไทย
Che fa la scemina.
ใครขี้
Te.
Io non ho fatto nulla.
Con la sopracciglia.
Perché io so fare, te non sai fare.
E io so fa così.
<laughs> พี่มิกยักคิ้วข้างเดียวก็ไม่ เป็น
Te ti riesci a fare così? Niente, niente,
ทำไม
niente, non ti riesci.
ไหนดูดิดูดิ โอ้ยกระจอกจะตาย ใครๆก็ทำได้ปะโอ้ย troppo facile.
Mettiamo questo bollettino.
เป็นไงบ้างเผ็ดไหม
Oh, sta un po' piccantino, eh.
Si sente.
Buono. Dai, il barbiere bravo che so. Hai visto i capelli mi ha fatto il barbiere? Eh?
ตัดผมให้ Tutte le volte come la guerra. Ieri no, eh?
No.
Sei stato bravo.
Anche perché tu l'hai fatto come ti dicevo io. E se stai davanti allo specchio li fai bene.
ฉันไม่ใช่ช่างตัดผม
È tutto lì.
ไม่จะยักคิ้วข้างเดียวให้ดูนี่ทำดิ พี่มิกทำไม่เป็นเด้อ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 ไหนทำดิทำดิทำไม่ได้ทำไม่เคยได้เด้อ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 ที่รักเออ
Mi lecco diti. Tararara.
ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรหมักไก่สูตรเผ็ดมาฝากนะคะ ทำตามได้เลย อร่อยจริงๆด้วย บ๊ายบาย